สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้ยามเช้าเฮาสิมาเฮ็ดอิหยังแหน่ เรื่องของกบ นี่ ว่ามื้อคืนเฮาได้มา เฮาต้องกบออกมา
หักขาบ่ งวดนั้นปล่อยกบออก
หลายเติบเด้พี่น้อง เอ้ย หน่อยๆ ดิ
ตั้งไว้แล้วก็หักคอกล้องลง มันส่าย
ได้ มื้อคืนได้ตัวนึงบัด
อะไรจัก
เอ๊ะ โต
เอาสิได้
จังหวะ ครั้งแรกในชีวิตกูได้มาไต่กบบ่ได้ จังรำคาญอีห่านี่ เอาไฟหน้าไปแยงใส่ตาตาคน
แค่ตัวรู้ว่าเจ้าเรียน
อยู่นำกันมาฮอด 10 กว่าปี บ่เคยไปไต่อีหยังนำกูจักเทื่อ มันเป็นจั่งใด ไต่
ครับ เจ้าชวนลาวมาหรือลาวชวนเจ้า
อ้ายลอยออกมาเด้อ เมื่อคืนนี่ มันแล่นนำก้นเด้อ เดี๋ยวนี้มันไฟดับ มันมา มันย้านพะนะ มาเด้อ มาเด้อพะนะ ไอ้อุตส่าห์จูงรถออกมาสิมาสตาร์ททางนอกเด้อ
ไว้กูบ่เห็นเสียงสิว่าสินะ ก็สิได้ไปได้กบจนมุม เคยเห็นบ่กบจนมุม เดี๋ยวบอกพี่น้องฟังก่อน
ตะกี้ไปใส่ที่ถังโรงเรียน
พี่น้องเคยเห็นกบจนมุมบ่พี่น้อง มันสิเป็นกำแพง กำแพงมันสิเป็นบึง มันนี่ฟ้าฮ้องฝนฮ้อง บึมบัมบึมบัมนี่ เฮาไปเลย ก็สิได้นี่ ขนาดนี้นี่ อันนี้มันเป็นกบหน้าฝนฮ้องครับ
ไปเอาอยู่มุมกำแพงวัดโน้น
มันเต้นขึ้นกำแพงเนาะ เต้นขึ้นจากบึงไป ไปตามกำแพง ต้อง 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 เต้นไปไสก็บ่เป็น เอ้ย ดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จับเอา จับเอาเลยแหละ หลายเติบ มื้อนี้เฮาสิผัดเผ็ด แต่สิไปซื้อเครื่อง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว เต้นออกแล้วพี่น้อง เต้นออกแล้ว นี่มันจนมุมแบบนี้พี่น้อง เออ กบจนมุมเห็นบ่นี่ เขาแกงสิละ
ดีใจเนาะคนติดตามคนละพันคนละพัน มาทางในคลิป
เอาไม่เคยเต้นของว่าศาสตร์นี่มันไปใส่กบจนมุม
เป็นว่ามันโง่หรือกบครับนะ
เดี๋ยวเบิ่งกัน
ตั้งขากล้องไว้ข้างนอก
นี่ไง
อันนี้ตายแล้ว
ออกมาแล้ว เฮาสิบ่เฮ็ดไปหลายแนวครับสิเพราะว่า เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็พี่น้อง สัมผัสบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ครับ ตัวละตัวละ
พัดเด้กินข้าวเช้า
ไป อันนั้นก็หั่นให้เขียวอยู่
เอาเฮาสิพ้อกันต
มาปานนี้เด้อเอาอีตูกับอันใบกะเพราแม่มาปานหน้าบ้านแม่
อนผัดเผ็ด แต่ว่า ตอนนี้เฮาสิไปซื้อเครื่องมาก่อน พ้อกันไหมตอนผัดเผ็ดเด้อพี่น้อง อีกสักครู่เจ้าคุณทองยังอยู่ไม่ได้ไปไหน พี่น้อง มื้อนี้เฮาสินี่ ผัดกบผัดกบผัดกบ เตรียมเคียงกัน น้องเชอรี่ อะไรน้องเชอรี่เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังก่อน
เฮ็ด
ผัดกบผัดกบ เอาเสียพ่องามๆสิได้กินด้วยกับข้าวกินตัวเฮา มันต้องเข้าคอร์สไปเรื่อยๆ มันเข้าคอร์สก็เอาเรื่อยๆ ทุกวันทุกวัน นี่จะไปทุกคนเลยวะ ปักไปแดกอีกไปทุกคนเลยวะ อะไร มึงฟักมึงฟักไปกันนี่เรา
เฮ็ดแล้วตอนนี้แล้วแล้ว
มาหากินช่วยกันตัวเฮ้า ผู้หนึ่งไปหามาผู้หนึ่งเฮ็ดช่วยกันนะแม่
บ่ได้กิน
ปักให้เราละ ยัง กินทอดไข่เบิ่ง
กินบ่
กินบ่
กินขนม
ขนม
กินยา
หุ่นตากแห้งอยู่หุ่น อันนี้คือเรากำลังเตรียมเคียงครับเตรียมเคียงเพื่อสิเฮ็ดหยังผัดกบพะนะพะนะ ผัดกบกะทิกะทิ สิริกบมันห้องไหน
บ่รู้บ่เคยได้ยินเสียงกบ
ว้าบ่เคยได้ยินเสียงกบเลยเปิดแล้วเบิ่งใน YouTube มันรู้ กบมันห้องไหน
กบกบ
ผมมาว่ากบห้องเมียวเมียวนี่มึง แมวแมว
เออหิวข้าว
ผมแล้วว่า
ตัวแฮมๆเลย ไปนัวเนาไว้
ก็เลยอยากมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เฮาเตรียมเครื่องกับลูกสาวสิไปผัดกบ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ คลิปนี้เฮาสิเอายาวจักหน่อย พระโกพระโกพระโก พระโกสะโผสุโล อายิโนโมโตะ เรามาไปหาโกะ เอาเพียงสิ ไป
เอาบอกกระเดียดได้น้ำเดียว
ไปล่างครับ
จ้าเดี๋ยวพ่อล้าง อีหนูต้องเฮ็ดกับข้าวช่วยพ่อดิ อยู่ข้างพ่อเด้เดี๋ยวพ่อสอนให้
กบเสร็จครับ
เคบ่ เค ยังสิบ่
เฮ็ดบ่ได้เค
โอ้ย อีหนูต้องมาฝึกวิทยายุทธ์นำพ่อกับแม่เพราะว่า ถ้าเก่งแล้วไปเฮ็ดให้สู่ยายกินยายก็สิว่าบู๊หลานสาวกูเฮ็ดกับข้าวเป็นตัวนี้เราก็สิว่านี่เนาะ
เอาอันนี้
บ่แม่นว่ามาก็สิมาเล่นแต่โทรศัพท์เว้ย เราต้องมาฝึกหัดการทำกับข้าว เพื่อ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของ พี่ของน้องของเจ้าของ มันไป อยู่หม้องหันหม้องนี้มันเฮ็ดกับข้าวเป็นจังซั่นจังซี่เขาเจ้าก็สิได้ว่าตั่ว มันคือเก่งแท้ว่าจั่งซี้บอกหยังเฮ็ดได้ซุอย่างนี่ โอเคเลย ที่ถามว่าลูกผู้ใดนั่นลูกผู้ใดนั่น ผู้ใดสอนก็สิว่าแม่เก๋ก็บอกนำเขาเจ้าก็สิว่าจั่งซี้ตั่ว มาเฮ็ดกับข้าว น้องเชอรี่ อิหยังเนี่ยนี่ส่วนประกอบมีหยังเนี่ยบอกพ่อฟังกัน
มีกบ
นะกบนี่กบ
อันนี้กระเทียมพริกแกงกับพริกอ่อนแม่นบ่
แล้วนี่ พี่แกพี่ก่อน อันนี้ดิ
พริกแกง
แล้วอิหยังอีก
อันนี้ใบมะกรูด
อิหยังอีก
อันนี้ขิง
บักเขีย
มะเขือ
อ้าวบัดนี้มาจัดการตรวจจัดฟาดบึ้มเฮา เอาน้องเชอรี่ถือกล้องให้พ่อ
ใส่น้ำมัน
เดี๋ยวพ่อสิบอกก่อนวิธีขั้น ขั้นตอนแรกเขาต้อง ก่อนสิผัดเขาต้องเปิดไฟก่อนดิ นี่เบิ่งเด้อ น้ำมัน ก้อยมอน ดิส ตัวไหน
เอามาจะเฮ็ด พ่อต้องบอก
เอา พ่อสิบอก
มาถือกล้อง มาถือกล้อง มาถือกล้อง
ใส่ทีละอย่าง
เอาใดก่อน
เอาพริกแกงใส่ก่อนลูก พริกแกงลงเลย
มันสิบ่เด้ง
ใส่อีก คั่วพริกแกงให้มันเนี่ย
เออ
เอากระเทียมใส่เลยลูก
ยังไม่หมด
กระเทียมใบมะกรูดใส่เลย เอาถุงถิ่มนะ ถิ่มใส่ถังขยะพุ่น
เอา เจอกระเทียม
เคี่ยวลง เคี่ยวลง
เอาขิงใส่บ่
บ่รู้ใส่ คั่วให้เพิ่น โคเล่ โคเล่เพิ่นเข้าๆ ก่อน
มนุษย์
มันให้เพิ่น ให้เพิ่นก่อน นี่ จับ หมุนตัว
เจ็บมือ
เอาสิคั่วพริกแกงให้มันได้ที่มัน
เออ
เอาพริกกบของเฮา
เอาพริกกบ
พริกกบของเฮามาลง
แล้วก็ใส่พริกกบลงไปนะคะ
ครับ ใส่พริกกบ เพราะว่าพริกกบเขาได้เสียชีวิตหมดแล้ว ทุกตัวแล้ว ใส่ลงหมดเลยลูก เทลงเลย
สงสารพริกกบ
เขาเป็นสัตว์ประเสริฐให้เฮากิน คันมีซอสภูเขาทองใส่นำ
ใส่ซอสลงไป เพื่อความแซ่บ กลิ่นนี่คือ
ซอสหอย
น้ำปลา ไม่ผ่อนไฟเลย
ก็ผ่อนตรงนี้
ผ่อนไม่เป็น น้ำตาล ผงชูรสแป้งนัว กระทะมันเล็ก
มันสิเต็มกระทะพอดีเนาะน้องเชอรี่เนาะ น้องเชอรี่จับไปนะ
เทน้ำใส่
เอาต้องเอาเขียใส่เลย ตาแซ่บบ่ ตาแซ่บบ่
โอ้ เต็มกระทะเลยนะคะ พอทุกกล่อง โอ้ พอทุกกล่องตะคน
แม่ครัวคนใหม่ครับ แม่ครัวหัวหยัง
บ่เคยเฮ็ด
แม่ครัวหัวหยัง
หัวแต่เฮ็ด
เออ นี่ล่ะก็หัดให้ก็ยังว่าหัด บ่ต้องสิว่าฝึกหัดเลย เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะลูก เผื่ออนาคตของเรา จะได้ทำกับข้าวเก่ง แล้วร้องเพลงเป็น แล้วเราสวย เราจะไปไหนเสียนะลูกนะ ยกไปก่อน เดี๋ยวน้ำ
สต็อป